ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะ หลังจากที่ทางปากีสถานนะคะได้มีการออกประกาศนะคะว่ามูซาราฟ อดีตผู้นำปากีสถานได้ถึงแก่อสัญกรรมขณะที่มีอายุ 79 ปีในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่ารักษาอาการป่วยเรื้อรังที่โรงพยาบาลในนครดูไบค่ะ แล้วก็มูซาราฟเนี่ยเขาลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศยาวนานหลายปีนะคะ กองทัพปากีสถานและสถานกงสุลของปากีสถานในนครรัฐดูไบแล้วก็สถานทูตปากีสถานในนครรัฐอาบูดาบีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีการยืนยันนะคะว่าเปอร์เวซ มูซาราฟ อดีตประธานาธิบดีของปากีสถานท่านนี้แหละค่ะถึงแก่อสัญกรรมที่โรงพยาบาลในนครรัฐดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและสื่อปากีสถานก็มีการรายงานว่าเที่ยวบินพิเศษจะเดินทางไปถึงดูไบในวันจันทร์ก็คือวันนี้เพื่อลำเลียงศพกลับไปทำพิธีฝังศพในปากีสถานนะคะ มูซาราฟค่ะคุณผู้ชมคะย้อนอดีตกลับไปนะคะพูดถึงประวัติเขาสักนิดหนึ่งก็เป็นอดีตนายพลสี่ดาวยึดอำนาจในเหตุการณ์รัฐประหารที่ไร้การนองเลือดในปี 2542 แล้วก็บริหารประเทศทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมากในยุคหนึ่งนะคะณตอนนั้นเนี่ยขยายตัวสูงสุดถึง 7.5% นอกจากนี้เนี่ยมูซาราฟเขาก็มีบทบาทในการจะส่งเสริมค่านิยมสังคมเสรีในประเทศมุสลิมอนุรักษ์นิยมในยุคนั้นด้วยนะคะ
ครับ
เขาเนี่ยปกครองปากีสถานโดยได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งมานานถึง 9 ปีเต็มแต่สุดท้ายก็ยอมก้าวลงจากอำนาจในปี 2551 เพราะอะไร เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเกิดกระแสความไม่พอใจจากการใช้กำลังทหารปราบปรามผู้ที่เห็นต่างอย่างหนักแล้วก็ให้การสนับสนุนสหรัฐในการกวาดล้างอัลไกดาและก็ตาลิบันในอัฟกานิสถานรวมทั้งทำให้ปากีสถานเนี่ยค่ะเข้าสู่สงครามนองเลือดกับกลุ่มติดอาวุธสุดโต่งภายในประเทศและเขาเนี่ยก็เคยเผชิญกับการพยายามถูกลอบสังหารถึง 3 ครั้งด้วยกัน หลังจากนั้นปรากฏว่าความนิยมของตัวมูซาราฟเนี่ยก็ถอยลงเรื่อยๆนะคะมีการจัดการเลือกตั้งในปลายปี 2545 หลังจากแก้ไขรัฐธรรมนูญให้อำนาจตัวเองเนี่ยปลดนายกรัฐมนตรีและก็ยุบสภาได้และไม่รักษาสัญญาที่จะก้าวลงจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารภายในปี 2547 และนอกจากนี้ก็ยังมีการสร้างความโกรธเคืองแก่ประชาชนในการปลดประธานผู้พิพากษาศาลฎีกาในปี 2560 แล้วก็เกิดการประท้วงใหญ่นะคะสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้รับการเลือกตั้งนะคะเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งในปี 2550 นะคะแล้วก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะณตอนนั้นเนี่ยเขาเผชิญกับแรงกดดันจากตะวันตกจนท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ยอมยกเลิกภาวะฉุกเฉินแล้วก็มีการจัดการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในปี 2551 นะคะ คือมูซาราฟเนี่ยเขาเนี่ยกลับเข้าไปที่ปากีสถานอีกครั้งในปี 2556 เพื่อลงชิงสมัครตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ถูกตัดสิทธิ์นะคะขาดคุณสมบัติแล้วก็ไปลี้ภัยอยู่ที่ดูไบค่ะจนสุดท้ายก็เสียชีวิตจากโรคอาการป่วยเรื้อรังนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในอดีตผู้นำปากีสถานที่มีบทบาทมากๆในยุคหนึ่งในช่วงปี 2540 จนถึงปี 2550 ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเขามีบทบาทมากๆในช่วงนั้น
ครับก็ทั้งบทบาทในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจของปากีสถาน แล้วก็สานสัมพันธ์นะครับในแง่ต่างประเทศปากีสถานกับชาติตะวันตก
ค่ะ
อินเดียแล้วก็ประเทศในตะวันออกกลางด้วย